ความพิเศษของที่นี่นะครับก็คือเขาจะใช้ชาชนิดพิเศษ ซึ่งจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยนะครับอ่าตัวนี้นะครับโอ้ยหน้าตาน่ากินมากเลย อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับผมเรามาหาอะไรคลายร้อนกันดีกว่า เชื่อว่าหลายๆคนจะต้องคิดเหมือนผมแน่ๆเลยหนึ่งสิ่งในนั้นก็คือชานมไข่มุกครับผมมีร้านหนึ่งครับผมอันนี้เป็นแบรนด์ของคนเมืองกาญจน์บ้านเราด้วยแล้วกันนะฮะร้านนี้อยู่มาถึงหกปีด้วยกันและอันนี้ก็คือร้านมีชา เมนูแรกก็ได้มาแล้วนะครับอันนี้เป็นเมนูขายดีอันดับหนึ่งของทางร้านนะครับชานมไข่มุกนี่เป็นไงไข่มุกแน่นๆครับความพิเศษของที่นี่นะครับก็คือเขาจะใช้ชาชนิดพิเศษ ซึ่งจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยนะครับเวลากินเข้าไปเนี่ยมันจะหอมขึ้นมาเลยอากาศร้อนๆแบบนี้แก้วเดียวไม่พอนะครับจัดไป อันนี้จะหวานกำลังดีครับไม่หวานมากอร่อยหอมด้วยอ่าตัวนี้นะครับเป็นโกโก้ โหหน้าตาน่ากินมากเลย หอมชามากครับเข้มข้นหวานกำลังดีเดี๋ยวเราลองมากินไข่มุกกันไข่มุกนุ่มมากอะไข่มุกจะเหนียวนุ่มนะครับไม่แข็ง มาแล้วนี่ครับโอ้โหปล่อยได้เลยครับ อันนี้เป็นชานมราวาครับ จะบอกว่าที่มีชานะครับผมไม่ได้มีดีแค่ชานะยังมีเมนูอื่นที่น่าสนใจมากมายอย่างเช่นกาแฟนมชมพูโอวัลตินแล้วก็น้ำผลไม้นะครับมีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมายเหมาะสำหรับทุกรุ่นทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่มีมากกว่าห้าสิบเมนูนะครับ เมนูเริ่มต้นก็จะเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทหลังจากที่ผมได้ลองไปเนี่ยต้องบอกว่ายี่สิบห้าบาทเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะเพราะว่าเข้มข้นใช้ใบชาที่ดีรสชาติมีความกลมกล่อมมากๆซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมที่ทำให้ที่เนี่ยมีชาเนี่ยอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ยาวนานกว่าหกปีแล้วก็ที่สำคัญครับผมที่นี่เจ้าของแบรนด์เนี่ยเป็นคนเมืองกาญจน์ด้วยนะครับอยากเชิญชวนพี่น้องชาวเมืองกาญจน์เรานะครับอุดหนุนคนเมืองกาญจน์เรานะครับสำหรับท่านใดที่ไม่อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับและอยากจะลองเนี่ยมีชาเนี่ยเขามีสาขาถึงสามสิบสาขานะครับมีอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามกรุงเทพแล้วก็ชุมพรครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับสำหรับท่านใดที่ชอบกินชานมไข่มุกหรือว่าท่านใดที่ยังไม่เคยลองเนี่ยก็อยากให้ลองเปิดใจนะครับมาลองชิมดูกับที่นี่มีชานะฮะผมบอกว่าคุ้มค่าอร่อยแน่นอนพี่หนวด confirm